สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ อยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดู Leblanc กันนะฮะ เกมนี้เจอกับเซเว่นที่ mid lane นะ ค่อนข้างง่ายฮะสำหรับ Leblanc เจอกับเซเว่นเนี่ย เพราะว่าเซเว่นเนี่ยมันเป็นตัวที่ ชอบเจอตัวที่แบบหนียากๆอะ่ะ แบบว่าเวลาเขาเลเวลหกใช่ไหมหรือว่าเลเวลเจ็ดเนี่ยเขาสามารถที่จะไล่ทำ damage ได้ครับเปิด ulti แล้วก็ไล่ทำ damage ได้ แต่ถ้าเจอ Leblanc เนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถหนีได้แบบง่ายๆเลยฮะแค่กด skill W เนาะเซเว่นก็ค่อนข้างเล่นยากหาจังหวะในการ ulti ใส่ Leblanc ค่อนข้างยาก ตอนนั้นก็จะเป็นฝ่าย Leblanc ที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่า เป็น Leblanc นะที่ได้ดันเลนก่อนฮะเซเว่นก็พยายามที่ skill E นะ แต่ว่า Leblanc ก็ movement ดีมากฮะ เวลาเราเล่นเซเว่นเนี่ยเราต้องพยายาม skill E กับ skill W ให้โดนฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่าจะได้เรื่องของ passive ฮะที่จะทำให้เราได้เลือดอย่างถาวร แต่ว่าถ้าเจอคน movement เก่งๆเนี่ยมันหลบง่ายมากๆนะ skill นี้ mana flow ขึ้นนะก็เดินไปต่อ skill นะ เอา mana flow ไปเรื่อยๆฮะอู้เซเว่นเนี่ยฮะเราเล่นเซเว่นเนี่ยเราก็ต้อง skill ให้โดนแบบนี้แหละฮะเราจะได้เลือดถาวรแต่ว่ามันโดนยากอยู่เหมือนกัน skill นี้มันค่อนข้างช้าฮะ Leblanc ก็ต่อต่อไปเกมนี้ขึ้นเป็นโดราลิงนะ ก็เอามายืนเลนแบบยาวๆแล้วอู้เซเว่นตอดดีฮะ Leblanc พยายามเดินชิดฝั่งบนนะ เพราะว่าคินเด็ดอยู่ป่าฝั่งตรงข้ามฮะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ก็คือป่าเราอยู่ฝั่งไหนเนี่ยเราก็ยืนอยู่ฝั่งนั้นนะเผื่อเราโดน gank เราก็จะได้เพื่อนก็จะได้ซ้อนเราทันเผื่อเพื่อนบวก เราก็จะซ้อนก่อนฝั่งตรงข้ามนะเกมนี้ Leblanc เดินมาฮะไปลำมัดนะ เจอคินเด็ดคินเด็ดไล่ยิงอยู่ฮะลำมัดเหมือนจะลึกเกินไปแล้วกด skill กิ้ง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 นะ Leblanc โซ่โดนไปฮะแล้วกดแฟดใส่แต่ว่าคินเด็ดอาจจะต้องแฟดตามฮะแล้วฆ่ามาได้ฮะตอนนี้ Leblanc มีเลสนะตี slow ไปครับพอมีคินเด็ดนะแจ็คกระโดดมาตอนนี้พยายามโฟกัสคินเด็ดเพราะว่าคินเด็ดไม่มีแฟดนะฮะแต่ว่าคินเด็ดก็ก่อนจะตายก็ทำ damage ใส่เซเว่นไปแล้ว passive Leblanc ระเบิดฮะหายตัวแล้วก็ได้ฆ่ามาอีกตัวหนึ่งฮะเป็นทางของเซตโตนะแล้ว Leblanc ก็พยายามที่เอาตัวรอดนะแต่ว่าไม่รอดฮะเป็นแจ็คที่กระโดดมานะ เป็นการ trade กันไปสองต่อสองฮะแต่ว่า wave Leblanc ค่อนข้างดีกว่าฮะเพราะฉะนั้น Leblanc ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะมีคินเด็ดมา gank ที่เลนกลางครับเพราะว่าเซเว่นไม่มีแฟลชนะเรา wave ค่อนข้างไม่ดีฮะแต่ว่าจะโดนหรือเปล่าโซ่จะโดนหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนกับว่าจะลึกเกินไปแล้วฮะแต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทำให้เซเว่นกลัวฮะแล้วก็เลนค้างฮะ wave ค้าง Leblanc นะก็เป็นแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งนะที่พิ้วมากๆฮะตายยากมากๆ แล้วถ้าใครเล่นเป็นเล่นเซียนๆเนี่ย กดดันเลนโหดๆ solo queue ในเลนได้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆสำหรับ Leblanc นะพอเป็นตัวระยะกลางเนี่ย wave เป็นแบบนี้นะค่อนข้างที่จะเล่นยากแล้ว และไม่มีแฟลชด้วย ต้องกลับบ้านเลยฮะสำหรับเซอร์เวนนะ เปิดจังหวะให้ Leblanc ได้ดันเลนฮะ เลนกลางเนี่ยการคุม wave เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากมายฮะ ก็แค่จะมี freeze lane แล้วก็ดันเลน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย freeze กันฮะสำหรับ mid lane จะดันดันไป มีจังหวะให้ freeze ก็ freeze ฮะ ให้ฝั่งตรงข้ามเสีย wave หรือว่าโดน gank ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะดันใส่กันอย่างเดียวฮะ เพื่อจะเปิดจังหวะให้เราได้เดิน roam นะ แล้วจังหวะนี้ลามัดเดินมาเจอ Leblanc ฮะ กด taunt ใส่ไปแต่ว่าไม่น่ามีปัญหา เป็น Leblanc นะที่ได้ดันเลนก่อนแล้วก็หาจังหวะในการเดิน roam เดิน gank ฮะ ว่าทำได้เยี่ยมมากๆ และ Leblanc นะอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆ คนลืมไปนะก็คือเรื่องของการฟาร์มเนี่ยแหละ การฟาร์ม ซี เอส การทำให้ ซี เอส เราไม่ตกเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากแล้ว Leblanc เข้าไป trade อะ ได้มาครึ่งหลอดนะเซอร์เวนค่อนข้างที่จะลำบากแล้วแล้วเป็นเซอร์เวนที่ออกรองเท้าเจาะเกราะเวทมาด้วยนะ ออกมาสู้กับ Leblanc แล้วแต่เหมือนกับว่า Leblanc จะทำได้ดีกว่านะ ถ้าออก item ชิ้นนี้ เซอร์เวนอาจจะต้องไปออกเป็นของเลือดหรือว่าเป็นรองเท้าต้านเวทก็ได้นะ อู้แล้ว trade Leblanc ไปฮะ Leblanc ฮะเดินกับคินเดตอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แล้วเดินมาเจอลัมมาถ้าลัมมาตีบูอยู่นะ เล่นบนมีการบวกกันนะ น่าจะเป็นแจ็คที่ต้องเสียชีวิตนะ เพราะว่าลึกเกินไปฮะพยายามกระโดดเอาตัวรอดนะ แต่ว่ามากันถึงสองคนก็ไม่น่ารอดนะ ปัก control เข้าไปในวอร์ดนะ แล้ว Leblanc พยายามที่จะรอจังหวะให้แจ็คแฟดแล้วค่อยทำ damage ต่อฮะ เวลา mid lane ได้เล่นตัวเคาน์เตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลต่อเกมมากๆนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำจังหวะอะไรหลาย ๆ อย่างได้ฮะ กดดันเลนก็ได้ เดิน roam ก็ได้ mid lane ก็เลยเป็นเลนที่ถ้าได้เคาน์เตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากๆ เลนล่างมีการบวกกันฮะ ตอนนี้ Leblanc กำลังจะเดินลงไปนะ พร้อมกับเซอร์เวนนะ แต่ว่าเป็นเซอร์เวนที่ถึงก่อนฮะ แล้วเซอร์เวนกด Ghost มาแล้วนะ คินเด็ดฆ่าจินไปได้ฮะ ไม่ใช่ฮะ เซรีฆ่าจินไปได้ และเซรีก็ฆ่าจันน่าไปได้ด้วย เป็นเซอร์เวนที่เข้ามาลึกเกินไปนะ เพราะว่าเพื่อนเสียชีวิตหมดแล้ว แล้วตัดสินใจกดแฟดใส่เซรีแล้วพยายาม burst ใส่เซรีนะ แต่ว่า damage มันน้อยเสียเหลือเกินแล้วฆ่าไปไม่ได้ด้วยฮะ อู้ แหม่ เซอร์เวนนะ ผมว่ายังไม่พร้อมนะที่จะเอามาเล่นใน rank เนี่ยสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะ มันค่อนข้างที่จะเล่นยากฮะ แล้วก็ต้องการ item เยอะมากๆ เหมือนจะมีการบวกกันระหว่างป่าทั้งสองทีมนะเปรามัดที่ taunt ใส่คินเดตไปนะ แล้วคินเดตพยายามไล่ตีอยู่แต่เหมือนว่าตีเจ็บเองนะ เประบองที่เข้ามาโฟกัสเซอร์เวนแทนนะ แล้วกดกลับไปแบบนี้เพื่อที่จะแฟดหนีลามาฮะแล้วแฟดหนีได้ด้วยฮะ ว้าว เข้าไป solo queue เซอร์เวนแบบเต็มปอดเลยนะเมื่อกี้นี้ กลับเข้าเลนมานะ ตอนนี้ Leblanc กำลังจะได้ป้อมกลางไปนะเซอร์เวนเลเวลตาม Leblanc อยู่หนึ่งเวลฮะแล้วป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นเซอร์เวนที่ยืนลึกเกินไปฮะ Leblanc ไม่มี ignite ฮะ การฆ่าครั้งนี้อาจจะทำได้ยากนะ เห็นเลนกลางเสร็จนะ ได้ป้อมกลางเสร็จก็ขึ้นมาที่เลนบนนะ เพื่อมาเอาป้อมบนต่อนะ แจ็คกระโดดใส่ Leblanc แล้วตอนนี้แต่ว่าป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เป็นแจ็คที่ไม่สามารถกันป้อมนี้ไปได้ฮะ แม่ได้ทั้งป้อมกลางได้ทั้งป้อมบนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไงต่อนะเพื่อให้การ snowball เนี่ยไหลไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ Leblanc เนี่ย item แบบตามตำราเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือตอนนี้ใครเจอหน้า Leblanc นี่แน่นอนฮะว่าตัวระเบิดแน่นอน ต่อไปก็แค่เริ่มไล่ฆ่าฝั่งตรงข้ามมาแล้วก็ฟาร์มให้เซตแบบไม่ drop มาก แต่มาร์โดน skill ใส่ไปแรงมากๆนะต้องตัดใจกดแฟดแล้วกด ulti เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะชิบหายมีฮวยเอาฮะ Leblanc นั้นก็มาถ่ายป้อมกลางไปฮะได้ป้อม tier สองไปนะแล้วก็มายืนที่เลนบนนะพยายามเล่นกลางกับบนกลางกับบนนะเพราะว่าเลนล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันได้แบบสบายๆอยู่แล้ว ก็เลยเดินมาที่เลนบนนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแจ็คนะที่เป็นตัวปัญหาอยู่ตอนนี้ ต้องพยายามมาทำให้เขาเล่นยากนะแล้วโซ่โดนไปแต่ว่ามีลามัสมาชนไว้ข้างหลังนะแล้วเซโตะทุ่มใส่แจ็คไปตอนนี้กด W พร้อมกับแฟดนะแล้วฆ่าแจ็คมาได้นะเป็นลามัสที่ยืนอยู่คนเดียวนะตอนนี้ Leblanc พยายามจะกัก skill อยู่นะเพื่อรอใช้โซ่สองโซ่หรือเปล่าฮะอู้แต่ว่าเป็น คิว สอง คิวแทนนะแล้วฆ่าแรมมัสมาได้พร้อมกันหนีไปได้แต่ว่าจินยิง ulti มาจะ dodge ไปได้หรือเปล่านัดอีกสุดท้ายอะเรียบร้อยครับเต็มปอด มีการบวกขึ้นนะตอนนี้เหมือนกับว่าทีมฝั่งสีแดงนี่จะแลกกันไปได้หนึ่งต่อหนึ่งนะทีมฝั่งสีฟ้าก็พยายามไล่ไคอยู่แต่ว่าเซเวนใน fight เนี่ยมันก็โหดอยู่เหมือนกันนะแล้วตัวเองเนี่ยก็ยืนค้ำให้เพื่อนได้นานมากๆมีคินเด็ดกด ulti ฮะแจ็คต้องเข้าไปใน ulti คินเด็ดนะเพื่อเอาชีวิตรอดนะแล้วแจ็คก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยฮะโดยการฆ่าของเซรีนะเซรีกดแฟดไปแล้วพยายามยิงครับฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือหนึ่งทุกตัวเลยนะ Leblanc มาแล้วฮะจังหวะนี้ลูเดระเบิดไป โอ้โหอย่าโลภฮะอย่าโลภฮะ เสียดายนะเมื่อกี้ไม่ได้แฟดฮะถ้าแฟดมาเหยียบนี่เมื่อกี้นี่บอกเลยว่าเต็มปอด fight เสร็จนะก็ถ่ายป้อมล่างนะฟาร์มไปมีจันน่าพยายามที่จะมาโล่ใส่ป้อมไว้นะแต่เหมือนกับว่าจะทำอะไรไปไม่ได้ฮะ Leblanc เป็นตัว เอ พี นะมันตีป้อมแรงฮะแล้วมีแจ็คมาด้วยตอนนี้ Leblanc ต้องตัดใจ burst ใส่จันน่านะแล้วกดแฟดหนีออกมาแล้ว dodge skill ของเซเว่นไปได้ฮะ แม่เกือบตายไปนะเสียแฟดไปอู้แล้วมี skill ของจินมาฮะเก็บ shutdown ไปได้ฮะ มาฟาร์มที่เลนบนนะแล้วเหมือนกับว่าทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยเริ่มโฟกัสเรื่องของบารอนกันแล้วนะแล้วตัดใจเปิดบารอนเป็นที่เรียบร้อยฮะ น่าจะโซนวงโซนวอร์ดแล้วนะแล้ว Leblanc อ้อมมาข้างหลังนะตอนนี้พยายามที่จะเข้าไปแซวฝั่งข้างหลังนะแล้วมุดมาแล้วฮะแต่ว่าโดน knock up ของจันน่าไปกดไอครั้งนะเหยียบจินตัวระเบิดไปเลยฮะจันน่าพยายามที่จะตีช่วยนะแต่ว่าไม่เพียงพอฮะแล้วก็กดแฟดไป Leblanc ตามมาแต่ว่าโดนพายุของจันน่านะแจ็คมาแล้วฮะ เหยียบไปทีเดียวนะเมื่อกี้นี้หกร้อยเจ็ดร้อยฮะ จีนนี่คือหน้าจีนไปเลยนะเมื่อกี้นี้ และอีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นความเก่งของ Leblanc เลยก็คือการแยกดันนี่แหละฮะ Leblanc เป็นตัวที่จับยากมากๆนะและเป็นตัวที่ตีป้อมแรงมากๆเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเล่นเลนข้างได้นะ เล่นเลนข้างฟาร์มเอาป้อมแล้วเราจะเป็น Leblanc ที่โคตรเกิดอะ มีการ fight เกิดขึ้นนะ Leblanc ยังไม่ทันมาแล้วแต่เพื่อนฆ่าไปหมดแล้วนะ และมัดพยายามที่เข้ามาทำ damage ใส่คินเดตแต่ว่าตัวเองนี่คือบางเฉียบเลยฮะโดน Leblanc skill ใส่ไปนะ โอเคนะเกมนี้ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Leblanc เจอเซอร์เวนนะอย่าหาทำนะหยิบเซอร์เวนมาเจอ Leblanc เนี่ย เอาจริงๆก็อย่าหาทำนะการเล่นเซอร์เวน mid lane เนี่ยมันค่อนข้างเล่นได้ยากมากๆเกมนี้นะฮะเราได้เห็น Leblanc เรื่องของการยืนในเลนนะ คือมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะการยืนให้ถูกฝั่งเนี่ยเพราะว่าถ้าเรายืนถูกฝั่งเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้เร็วกว่าฝั่งตรงข้ามฮะถ้าคิดอะไรไม่ออกนะให้ยืนฝั่งเดียวกับที่ jungle เราอยู่อะ jungle เราอยู่ฝั่งบนก็ยืนฝั่งบนนะอยู่ฝั่งล่างก็ยืนฝั่งล่าง แล้วเวลาเราดันเลนเสร็จใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเนี่ยเราก็เดินกับป่าฮะมันไม่มีอะไรเลยนะสำหรับ mid lane การยืนการเดินเนี่ย และในเลนนะเราก็พยายามดู wave ให้เป็น control wave ให้เป็นแล้วก็เรียกป่ามา gank ในจังหวะที่ถูกต้องฮะ เลนเราก็จะผ่านไปได้แบบสบายๆพอถึงช่วงกลางเกมนะเราก็เริ่มหาจังหวะดักจับมีจังหวะดักจับมีจังหวะกลับมาฟาร์มทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆฮะ แล้วเดี๋ยว เราก็จะเกิดเองโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ